แล้วอีกหนึ่งที่อะคุณหมอที่เนี่ย
จ้า ดูหน้าตรงนิดนึง
เสร็จหนึ่งฝั่ง
หน้าเล็ก
จริงเหรอ
เออ
จริงปะ
เออ
เฮ้ย
ปีได้เศร้าได้ โกรธได้หรือว่าแบบจะทำหน้าอะไรก็ได้ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์สวัสดีนะคะ วันนี้ไอซ์จะมายกเครื่องหน้าใหม่อีกหนึ่งครั้ง <laughs> ก็คือทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทางเราอ่ะไม่ทำศัลยกรรมทุกอย่างคือแบบของแท้เราหมดเลยแต่ว่าเราอ่ะฉีดเก่งในแง่นี้ก็คือแบบว่า
เราอะต้องมีการมาเติมโบนิดนึง คือตอนนี้รู้สึกว่าหน้าบานมากแบบว่าเหมือนแบบทำอะไรก็ไม่มั่นใจรู้สึกว่าหน้าแบบใหญ่ คือก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่ามันคือแบบใหญ่ขึ้น
กับตรงเนี้ยอืมอืมอืมเห็นไหมตรงเนี้ยอืมอืมอืมมันมีกรามมาแล้ว ซึ่งทางเราด้วยความที่เป็นคนที่ชอบสวยแบบสามร้อยสิบองศา หน้าใหญ่ขึ้นมาแบบสองเซนติเมตรก็คือไม่ได้ ต้องมีความว่ามาเติมโบค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักแรงมาก เพราะว่าไออะจะมาลองโบยี่ห้อใหม่ เป็นยี่ห้อเกาหลี ซึ่งเขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ยคือดีมาก มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความ pure มากๆ คือสารสกัดคือแบบว่าเลิศมากๆ แล้วก็คืออันเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่ากลัวดื้อยา คือฉีดไปปุ๊บอะจะมีความเล็กมากแน่นอน แต่คือให้ความเป็นธรรมชาติสูงมาก ที่ไอพูดถึงนี่ก็คือเป็น Botox ยี่ห้อ Nabota นะคะ Nabota มาจากเกาหลี หรือว่าที่เขาเรียกชื่อเล่นๆกันว่านาโบ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เคยลองมาก่อน นี่คือครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็คืออันเนี้ยพูดเลยว่าความที่เรามาเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าพรีเซนเตอร์ของเขาคือนี่ค่ะ มิวนิษฐาค่ะคุณผู้ชม
เป็นดาราคนเดียวในประเทศไทยที่สามีดิฉันชื่นชอบ เราจะต้องหน้าเรียวเหมือนใครแล้วก็ต้องหน้าเรียวเหมือนมิวนิษฐาเห็นไหมก็จะมีความว่าเป็นธรรมชาติไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
เขาแบบมีสโลแกนด้วยนะ
หรอสโลแกนคืออะไร
เออ หน้าไหนก็ queen สวยได้ด้วยนาโบ
หน้าไหนก็ queen สวยได้นาโบ นี่มองลงแล้วปะประเด็นคือคุณสวีทต้องมาให้กำลังใจเพราะทางเราอะคือเป็นคนแบบขี้ป๊อตหนักมาก คือเมื่อเช้านี้ต้องกินอาหารมาอย่างเดียวเพราะว่ากลัวเป็นลมอะไรประมาณนี้อะ
ลงได้อีกไหมนาโบเขามีข้อดีอะไรอีกไหมที่ยูจะแบบบอกให้ไอชื่นใจได้หน่อยอะ
จริงๆเขาเด่นเรื่องแบบฉีดลดกราม lifting แล้วก็ลดริ้วรอยอะไรนี้มาก
ก็คือที่ฉันต้องการ
ใช่
ก็คือฉีดลดกรามคือหลักๆเลยอะของไอยังไม่ต้องการอะไรมากคือแบบกรามตรงนี้ต้องหายไปแล้วก็แบบ lifting แล้วนี่เราจะลิฟต์ด้วยหรือเปล่าอะ
เราก็ลิฟต์ได้นิดนึงปะ
โอ้ยแล้วแต่ว่าฉันก็คือกลัวนะ
เราสามสิบแล้วนะ
แต่คือเราจะตึงเลยใช่ปะ
ตึงเลย
ฉันควรจะต้องลิฟต์ปะ
ลิฟต์นิดนึงนะ
จริงๆมันคือถามเรา
ใช่
คือเคยรู้มาว่าคือฉีดลิปก็แบบ ตาก็จะแบบเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือจะสวยเกินไปหรือเปล่า ดาและนี่คือหน้าตาของ Botox Nabota นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้มีสองสีสีดำกับสีแดง ต่างกันที่ว่าสีดำคือหนึ่งร้อย unit แล้วก็สีแดงคือสองร้อย unit ถ้าเป็นสีอื่นคือผิดคือเป็นของปลอม ก็ต้องดูด้วยนะว่าแบบเป็นของจริงหน้าตาแบบนี้แบบนี้เท่านั้นนะคะโอ้แล้วนี่เห็นเขาเขียนเลยนึกขึ้นได้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นแบบว่า High Pure Technology ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาได้แบบ ยู เอส เอฟ ดี เอ ด้วยก็คือเป็นอย.ของอเมริกา ไม่ใช่อย.ประเทศไทยนะเป็นอย.อเมริกา ก็คือแบบเลิศแน่นอน pure แน่นอน High Pure Technology และนี่คือคุณหมอแอนนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือตอนเนี้ยความมั่นใจเฟื่องฟูมากเพราะว่าคุณหมอสวยมาก
โอ้น้องไอซ์สวยเหมือนกัน
ก็คือ ต้องฉีดให้ได้แบบคุณหมอ คือจริงๆมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอ คือวันนี้นะอยากจะมาฉีด Botox ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น Nabota ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันเน้นเรื่องแบบว่า lifting ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่หนูเป็นคนขี้กลัวมากเลยค่ะ
จริงๆไม่เจ็บเลย เพราะว่าเข็มที่ใช้เนี่ยเล็กนิดเดียวเอง แล้วก็เดี๋ยวเราประคบเย็นช่วยน้องไอซ์อยู่แล้ว
หนูไม่ได้กลัวเจ็บหนูกลัวไม่สวยกลัวไม่สวยกลัวไม่สวย
ก็ไม่สวยแต่สวยอยู่แล้วสวยอีก
มันจะลิปมันจะตึงขึ้นเลยเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะเห็นเลย เดี๋ยวหมอหลังลิปเสร็จเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้าข้างนึงยกทันทีเลย คือจะรู้สึกว้าว
ทันทีเลยอะ
ใช่ ทันทีเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็รอมันออกฤทธิ์เต็มที่ สอง สัปดาห์
แล้วอีกหนึ่งที่ค่ะคุณหมอที่นี่
จ้า ได้ก็สามารถฉีดลดริ้วรอยได้นะคะ
อุ้ยมันหนักเหมือนกันนะคะ
จริงๆด้วยด้วยตัวนาโบเขาค่อนข้างธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวที่หมอหมอแอนนาคลินิกก็จะฉีดค่อนข้างธรรมชาติเพราะฉะนั้นน้องไอไม่ต้องกังวลเรื่องว่าฉีดไปแล้วดูหน้าแปลกหน้าเปลี่ยนหน้าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
ฉีดแล้วมันจะดูธรรมชาติแล้วก็ดูเด็กลง
เหมือนแบบไม่มีใครจับได้เลยว่าเราทำอะไรมา
ใช่ แต่แบบรู้สึกว่าสวยขึ้น
รู้สึกว่าสวยขึ้นแต่ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้ว
ใช่
A few moments later.
ขึ้นเขียงแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพื่อความปลอดภัยของคนไข้นะคะ ตัว Nabota เนี่ยเราต้องเช็คว่าเป็นยานำเข้าจากบริษัทโดยตรงนะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะมีอยู่ด้วยกันสองสีค่ะ คือสีดำนะคะคือ หนึ่งร้อย ยู แล้วก็สีแดง สองร้อย ยู ค่ะ วิธีดูนะคะ อย่างแรกเราก็ดูสติกเกอร์นะคะ จะต้องเป็นสติกเกอร์วงกลมสีทองนะคะ เขียนว่า
ค่ะ
Montana Marketing นะคะ
อ่า
แล้วเราก็แอบมาดูที่ข้างกล่องนะคะ เราจะมีแถบส่องไฟนะคะ แถบส่องไฟตัวนี้พอส่องไฟเสร็จก็จะมีตัวอักษร เอ็ม เอ็น นะคะ
อ๋อ
แล้วก็คิว อาร์ เนี่ยเราต้องขูดสแกน ขูดแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ค่ะ ก็จะขึ้นนะคะเป็นแถบหน้าจอข้อมูลสีเขียวซึ่งข้อมูลก็จะบอกถึงล็อตวันผลิตนะคะ
ค่ะ
เลขที่ตรงกันค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนฉีดที่ไหนต้องเช็คให้แน่ใจนะคะว่าเป็น Nabota แท้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้นะคะที่หมอจะฉีดให้น้องไอซ์วันนี้เนาะ
ทาดาหน้าตาจะเป็นแบบนี้อ่าจริงๆแล้วว่าต้องบอกว่าเวลาจะไปฉีดโบอ่ะอันนี้สำคัญเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบผิดพลาดหรือปลอมหรือแบบไม่จริงหรือมันคือแบบว่าแอบแออะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะไม่เห็นผลอาจจะดื้อยาหรืออาจจะอะไรใดๆก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวยาสำคัญมากๆเลยค่ะ
สำคัญมาก แปลว่าเราถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าเราก็สามารถว่าคุณหมอคะแบบขอดูได้ไหมคะหรือได้ใช่ไหม
ใช่ขอดูขวดที่หน้าคลินิกได้เลยค่ะเรามั่นใจ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าเป็นของแท้ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะสรุปก็คือเดี๋ยวไอซ์จะฉีดตรงกรามนี่กรามมันใหญ่ออกมาแล้วแล้วก็จะฉีดตรงหน้าผากด้วยเพราะว่าหน้าผากอะไม่ได้เลยแล้วก็ตรงจมูกอันนี้ไม่เคยฉีดมาก่อนในชีวิตตรงหนูเนี่ยแบบว่าไม่เคยฉีดไม่รู้จะเป็นยังไงแต่คุณหมอบอกว่ามันจะแบบมีความแบบแกนมากขึ้นแล้วก็แบบพุ่งมากขึ้นก็รู้สึกแบบโอ๊ยตายแล้วไม่ทำได้หรอแบบรู้แล้วก็ต้องทำก็เดี๋ยวมารอกันดูค่ะตื่นเต้นมากเลยเนี่ยอาจจะอาจจะสวยขึ้นมากจนผิดหูผิดตานะคะทุกคน
ดูหน้าตรงนิดนึง
เสร็จหนึ่งฝั่ง
หน้าเล็กแล้ว
จริงเหรอ
เออ
จริงป่ะ
เออ
จริงด้วยว่ะ เออ มาคุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นกดหนึ่งไม่เห็นก็ต้องกดหนึ่ง
เห็น เฮ้ยเรียวเลย คือแบบว่าฝั่งฝั่งซ้าย
ก็คืออันนี้คือเห็นผลทันทีถูกไหมคะ
ใช่สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เฮ้ย Amazing
แต่คือจะบอกว่าคุณหมอก็ฉีดยับเหมือนกันนะ
ฉีดยา
เป็นของว่าแบบฉีดยับแบบไม่ต้องนับว่ากี่จุดคือแบบว่าเหมือนแบบใส่ให้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์
จริง
จุด
อยากอยากรู้ราคา
หน้ากรามกับลิปจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะประเมินตามโครงหน้าคนไข้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้กรามกับลิปหน้า
แล้วแต่หน้าคน
ไม่จำกัด unit ใช่ก็คือไม่ยก
สมมุติว่าหน้าใหญ่มากใช้สามร้อยอยู่คือ
ก็ต้องก็ราคานี้ค่ะ
หมอก็คือซวย
คุณหมอก็แบบ
อ่ะใครหน้าใหญ่มาที่นี่นะนะบุฟเฟ่นะกรามกับลิปแปดพันเก้านะ
ก็คือหลักๆเราฉีดตรงโหนกแก้มแล้วก็ใต้กรามใช่ไหมคะเพื่อ lifting
อืม ทำไหนอ่ะ
เฮ้ยมันเล็กลงจริงๆตอนนี้มันเท่ากันแล้ว
มันเล็กลง จริง
ตาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือเสร็จสดๆร้อนๆนะคะ คุณหมอบอกว่ามีเขียวนิดนึง ซึ่งคือตรงจมูก ซึ่งตอนแรกมันแค่กลัวมากแบบว่าเขียวขนาดไหน ปรากฏนี่ไม่เรียกว่าเขียว นี่คือแบบว่ารอยนอนน้อยยังเข้มกว่านี้เลย <laughs> แบบเมื่อกี้กลัวแล้วนะ แบบจะเป็นลมแล้วเพราะแบบเขียวไม่เห็นเขียวเลย
คือจิตใจของคนเรามันยากแค่อย่างถึงแต่ว่านั่นนะคะ เสร็จเรียบร้อย
วันที่สามหลังฉีดค่ะ หน้าเรียวขึ้นประมาณนึง ส่วนจมูก และส่วนหน้าผาก เฮ้ย วันที่สิบหลังฉีดค่ะ นี่คือกราม หายไปแล้ว และนี่คือจมูก และนี่คือหน้าผาก อ๋อสุดยอดมากอะ ชดาและนี่ก็คือผลลัพธ์หลังผ่านมา สอง สัปดาห์ของการฉีด Botox ยี่ห้อ Nabota นะคะ พูดเลยค่ะว่าไอมันน่ามั่นใจแล้วก็ happy มาก คือหน้าเรียวขึ้นมากค่ะทุกคน นี่คือหน้าไม่ได้ retouch เพราะ retouch ไม่ได้ เพราะนี่คือวิดีโอ แล้วมันคือแบบเห็นชัดมากว่าคือหน้า V shape กรึบคือปกติไอซ์อะเคยฉีดแค่ตรงกรามจึ๊กเดียวแล้วก็จบ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ฉีดแบบยกกรอบหน้า แล้วมันแบบทึบมากจริง
ประทับใจมากชอบมากแล้วที่อึ้งกว่านั้นน่ะก็คือ
หน้าผากค่ะทุกคน คือหน้าผากไอ้อะคือก่อนอันนี้มันมีแบบริ้วรอยเยอะมาก ซึ่งอันนี้ดูดิ เนี่ย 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 ต่อให้ไอ้แบบตื่นเต้นตกใจแบบแสดงหน้าอะไรก็ตามแต่ แต่หน้าผากของไออะ
มันตึงมากทุกคนอยากคิ้วหลิ่วตาแบบได้แบบได้แค่นี้
แล้วมันรู้สึกแบบหน้าผากมันวาวขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันคือเหมือนแบบถูกขึงเอาไว้อะค่ะคือประทับใจมาก
หน้าผากคือประทับใจมากแล้วความเดียวก็ประทับใจมาก
ส่วนตรงจมูกนี่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้จริงๆอะไอไม่ได้มีปัญหากับมันมากอยู่แล้วแต่ว่าคุณหมอให้ฉีดซึ่งไออะก็ไม่ได้รู้สึกว่าริ้วรอยมันหายไปขนาดนั้นแต่ถามว่ารู้สึกว่าแบบดั้งมันโด่งเป็นสันขึ้นไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นคือไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่าจมูกก็มีความว่าแบบฮึบเล็กลงนิดหนึ่งแต่ที่ประทับใจมากอะก็คือหน้าเรียวแล้วก็หน้าผากคือพูดเลยว่าผลลัพธ์อะ
Amazing มากแล้วก็คือแบบประทับใจมากแล้วก็คือมันเป็นธรรมชาติมากคือถ้าไม่บอกก็คือไม่รู้
คือไม่ได้มีการว่าแบบยิ้มแล้วหน้าเกรง
ยิ้มได้แบบว่า
สุดตาสุดปากสุดใจมากๆไม่มีการหน้าเกรงแต่อย่างใดคือทุกอย่างอะยังสามารถที่จะแบบว่าออก expression ที่หน้าได้ happy ได้เศร้าได้ โกรธได้หรือว่าแบบจะทำหน้าอะไรก็ได้คือแบบ หน้ามันคือแบบเป็นอิสระมากก็คิดว่าเดี๋ยวต้องมีการนัดหมายคุณหมอแอนนาใหม่ในอีกหกเดือนหรือไม่ก็หนึ่งปีแน่ๆก็ตามราคาที่บอกไปคุ้มมากจริงๆพูดเลยว่าไปเถอะดิ ได้มากสำหรับวันนี้ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะหน้าเรียวแล้วไปใช้ชีวิตต่อได้วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ